สี่สาม สวัสดีครับทุกคน
เนี่ย
ย้ายบ้าน
ง่ายบ้าน
ย้ายบ้านของจำนวนอันนี้รอบที่สองแล้วเนี่ย อันนี้ก่อนหน่อย อันนี้เป็นหลังบ้านเลย อันนี้เอาของข้างหลังบ่
เดี๋ยวบอกก่อนใครว่างก็มานะครับยังไม่รู้รถเลยเนี่ยของ
เรื่องอะไร
มา
เอาไปแค่อันเดียวเนี่ย
เอาไปบาเบีย
เอาว่างกันหมดนะ
ไม่ได้
ครับว่างกันนะ เอาแบบเก่ามาเอาจะทำไง
แล้วแต่
เอาข้างหลังหน่อย หลังไหนปะ
หลังบอก
เอาหลัง
แล้วแต่ได้เบิด
ยัง
ตามมาเลย
ปิดไฟไป
นี่ปิดลงนะของเออ
ของมุมมืด
เอาปิดไฟก่อน เปิดไฟห้องไว้ใช่ วางกันบ่
เออวางก่อน
ผมมีเอ็มร้อยนะ
เห็นอยู่บ่ล่ะ
มืดตื้อๆเลยนะคะ
อืม
มา
เขาไปเบิ่งครัวบาเบียพร้อม
เอาทางไหนนี้ เขาต้อง
เดี๋ยวบาเบียบาเบีย มึงจักแล้ว เจ้าจับพุ่น
เขาลุมหนักเลย
เออ
มอเตอร์เลย
แล้วไปแล้ว มา
โอ้หนักอยู่เออ
โง่
ไปเลยไปเลยได้ได้ได้
เดี๋ยว มาก่อน เจิมเจิมโม โมมีแนวหลอกเลย
มันคือแผนการมันวันนี้
อ่ะมาได้
ระวังมือนะ
บอก
มีหู
ไปทางไหน เอาเข้าใจ ใกล้หรอ
โอ้
เลิศเลิศเลิศ
เอาให้เอาให้
ได้ครับ เอาเลย
นี่
บอก
ครบเลย อ่านบัตร
ถ้าพูดมือเงียบเนาะ
ก็เลย ไปทำอะไรวะไอ้กินหนังปะ
งานเร่งรีบ
เรียบร้อยปะ อย่างนั้นมันเย็นเลย
เออ
แต่ต้องปิด
บ้านบาเบีย
ใส่ต้องปิดเลย
เป็นครัว
เป็นไดเลิศบ่ครับบ้านบาเบีย วันนี้ยกของสองคน เบ้ย
เนี่ยแกผ่านการได้นะครับ
แก๊สใหม่พ่อบอก
แม่ โอ้เห็นสีตัวไหนแล้ว
โอ้
ฮะ
เห็นแต่พุงแล้ว
โอ้จอยแล้วมัน
อันนั้นเด้พอแล้วบ่หลังบ้านนะ
หลังบ้านมีแค่นี้ ก็ไปตู้ไปแล้วมั้ง
ตอนนี้มีหรือของหลังไฟทางนี้เดี๋ยวเตาเขาก็มาอยู่เนี่ย เดี๋ยวเตาเขาของเขา
อ๋อเขาเอา อันเอาท่านมาตื่มใส่อันมันรู้
โอ้ มันลูก
เลยต้องใช้ผ้าฟัน
มันจะดำเลยเนาะทานมันลูก
ที่จะพวกเลยมาก
เอาพวก กระจี้กระจอกลงสิก่อนมันเป็นอะไร
เออเอาอันนี้หน่อยลงสักก่อน
ครับ
เห็นเขาล้างบ้านด้วยเนี่ย เขาเป็นน้ำ
ว่าลอง
กินน้ำกินเขาหน่อยครับ ลืมเอาเขาไปใส่สองอันสามอันก็เลย
เดี๋ยวไปครับ
ยังสองอัน
เอาอีกอยู่บ่นอกไปเรื่องก่อนบ่พวกนี้
ผมตกไปได้ตกไปได้ครับ ไม่ได้ครับ
ไม่ปัดไม่ยากกับปัดจะได้หักเสียเป็นสองเสียละ
ยังไม่อยู่เนี่ยลายเลยนะ
หลายเด้อน้ำนี่ คันว่าฝนตกใหม่ๆมันนี่แห้งหลาย
อะไรครับ
แม่งไม่ก็เขาอยู่ตรงหน้าใช่เนาะ
ครับ
มันมีน้ำยังเห็นมันมาตอมน้ำ
ของท่าน
นี่อย่างเดียว คือสปอร์ตไลท์ไปตั้งข้างนอกนะ ส่องลงใส่บ่ใส่ปลา
ล่ อลงอัน
หลงปลา
ครับ
อืม
ใช้ไฟอันนี้ก็ได้ไฟหลอดนี่ครับ
ไม่เราก็ได้อย่างเสียบในโลกใส่ปลาเนี่ย
หลอดม่วงอ่ะ
อืมให้ไม่เลย
แห้งล่อแห้งไหม้คากหลอดม่วง
เอาไปฝุ่นละ
น้องทาง
ถ้าซื้อเครื่องนวดมา
โอ้ยขาตั้งกล้องบ่าวเบียร์สู้ชีวิตมาก <laughs> กว่าจะมาถึงทุกวันนี้เนาะ
ตัวนี้ซื้อไว้ไหมเนี่ยรุดก่อนเลย
ไม่เสียงเลยอันนี้นะ
ขากล่องเลยนี่
อันนี้นะ
ทำไมอันที่เขาไทยไม่ใหญ่ อันนี้มันเอาอะไร
ที่ผมไม่เอาแล้วมาตัวนี้นะ
บอกก่อน
เอาบอกว่าให้ครับ
ตัวนี้ซื้อใหม่น่ะ
ซื้อไหม
ซื้อใหม่หรอก
เออที่เก่า เอาบอกให้เอาไหม
เออซื้อใหม่
เดี๋ยวไว้ให้
อันนี้อันหนึ่ง
เออมีอยู่ได้อยู่บ้านมีตัวหนึ่งมา
ครับ
ก็แม่ของแม่แม่ยังติดเสากันซื้อใหม่ใหม่น้ำกันสองอันเป็นสองอันแม่ติดเสาเลย พอติดเสาให้
เดี๋ยวเอาไว้ฟองน้ำ
แล้วก่อนแม่แม่จะใส่ตัวนี้ได้เนี่ยมันกระดาษกระแดง ตัวนี้ซื้อที่ใส่ตัวนี้นะ
สู้ชีวิตด้วยกันบ่
เออใส่ตัวนี้แล้วเนี่ย จนบ่มาจนสอดไปทั้งเทิงสอดทั้งเทิง หาของท่านเอาสอดท่านให้
ดีนะมังคุด
กว่าจะมาถึงทุกวันนี้
เออเอาอะไรนะ
อืม เพราะว่า
นั่ง
น้องเก้าอี้นั่งข้างนอกก็ได้
เจะก็เบิ่งเรียนนะกว่า
เออ
มานั่งกินข้างนอกเลยเนาะ
เอาลมเปิดอ่ะ
เนี่ยเพราะว่าเทิงมัน
มา
เป็นเรื่องขนของเข้าบ้าน
เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะนี่เนาะ
อืมให้เรื่องก่อน
เอาเดี๋ยวตู้หน่อยตู้ใหญ่ลงก่อน
ฮะ
เอาเขาห้องไว้บ่ยังไง
ตู้ใหญ่ก็เอาของผมไป
ผมมาเอาตู้น้อยแหล้วลงก่อนมันจะบกขวางเอา
แม่นเอานี่ก่อนนี่กระมังเอามาก่อนนี่ข้างๆนี่เออกระมังก่อน สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดี63คนนะคะ คนดู63คนยอดไลค์แค่18เอง ทำไมไม่ โบบาลานซ์กันนะ กดไลค์กดแชร์แม่แม่เด้อ นี่นะคะยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย
แม่อันนี้ไว้ของสร้างของเขา
ของแม่ของแม่ของแม่
เขายืมหมดไม่จะเอามาไว้
เออเขา
แสงคนละแบบกันเลยอะ
เขาเห็นกันเองก็เห็นก็เห็นมาห่อเนี่ยแม่ก็เห็นเขาไปแบก
เป็นไง
ของเจ้านี้ถ้าเจ้าไปยืนอยู่ในหันนะ
แล้วว่าจะไปส่งแม่แล้ว
ไฟมันสิสะท้อนกลับมาสิบ่เห็นตัวเจ้าแต่นี้เห็น
สวัสดีคุณมานิดานะคะสวัสดีค่ะ
อืม เออ
สวัสดีค่ะแม่แม่สวัสดีคุณมานิดาด้วยนะคะ
เอาไป สองคนใหญ่มาก
อีกแล้ว
สองคน
บ้านใหม่ใกล้
มา ตู้ออกมาก่อนได้บ่
เดินไปเดินมาสะดวกนะคะแม่จะไปย่างมัดมือแม่แม่นิดา มีย่างมัดมือเลยย่างขาไปขามาย่างขาของย่างกระไปกลับมา แล้วก็เข้าบ้านเนี่ยรถไปลงมาเลยนะถูบ้านแล้วถูอีกปัดเส้นใหม่แล้วปัดแล้วปัดอีก มาพูดอะไรจังเลยนอนสองทางเลย
น้องพุด
เบิ่งไข่นุ่มนะนอนสองทางเลยนะอยากให้บอกให้พอบ้านนอนสองทางไปเลย น้องพุดลบหน่อย
ไปนะตำรวจ
นอนเท่มันจะมานอนนอนขวางทางเลยค่ะ
โอ้ยเอ้าต้อง มาตามมา
เอาผมมีตามมาเลย
ทำไมเปิดประตูที่
กำลังเบลอ กำลังเบลอเบลอ
ปิดเด้อเด้อ
แล้วหนูก็รีบปิด อ่ะเข้าไปเข้าไป เดี๋ยวรีบปิดก่อน
เปิดห้อง ห้องไหน
เอาว่า
มานี่เปิดห้อง
เอาว่ากันเอาว่ากันเอาหน่อยเปิดเร็วๆนี่ไง
เปิดตรงไหน
เบาๆสีถลอก
ใจเย็น เดี๋ยวนะ
ไหนไหน
นี่นี่ให้ เนี่ย ผมจะตุ๊บแป้งเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเปิดไฟก่อนรถดีเลยออกไป
มาบุกห้องนอนบ้านบาเบียหน่อยไหม
ไป
คือเตียงใหม่ไฮโซ
สีขาวเลย
อันนี้
โคลนโคลนเรือโคลน
เอามาเอามา
แป้ง
อันนี้เข้าเลยนะ
มา
หนึ่งสอง
เดี๋ยวบาเบียบาเบีย อุ้ย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
อุ้ย ลุกนะ
เสร็จ ทีวีครับ ไว้ห้องกัน
ทีวีอยู่นี่วะ
จริงผมไม่ได้เปิดหรอก
ตู้แป้งอะยกขึ้นเลยแล้ว
เออ มันเล่นกันแล้วนะ ตู้ใหญ่แล้วนี่ แต่ก็ที่เลยเนี่ย ฮอดแปดแล้วปะ
เก้า
เก้า โอ้ เอาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ
<laughs>
อ๋อ